สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 103 ประจำวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 ตอน คนเราไม่ได้มีประสาทสัมผัสแค่ 5 อย่าง คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนาเศรษฐพงศ์ครับ เรามักจะได้ยินกันใช่ไหมครับว่าคนเราเนี่ยมีประสาทสัมผัส 5 อย่าง คือภาพ รส กลิ่น เสียง แล้วก็การสัมผัสนะ ภาพก็คือมองเห็นด้วยตา รสก็คือรับรสด้วยลิ้น กลิ่นคือการดมด้วยจมูก เสียงคือการได้ยินด้วยหู แล้วก็สัมผัสก็คือการรู้สึกผ่านผิวหนังนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ได้มีประสาทสัมผัสแค่ 5 อย่างนะครับ เรามีมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับ อย่างน้อยก็ 7 อย่างละนะครับ แต่นี่ไม่ใช่แบบในการ์ตูนเซนเซย่าอะไรแบบนั้นนะครับ ที่พอเปิดสัมผัสที่ 7 แล้วจะมีพลังพิเศษเหนือมนุษย์อะไรแบบนั้น อันนี้คือประสาทสัมผัสจริงๆที่คนเรามีนะครับ เพียงแต่อย่างที่ 6 และ 7 นั้นเราอาจจะใช้มันเป็นธรรมชาติจนไม่รู้สึกถึงมันนะครับ หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่อะไรที่รู้สึกได้ชัดเจนมากจนเห็นเด่นชัดเหมือนประสาทสัมผัสทั้ง 5 อย่างแรกนะครับ ประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้นมาอีก 2 อย่างนะครับ ก็คือการรับรู้ตำแหน่งข้อและการเคลื่อนไหว และการกำหนดรู้ทางการทรงตัวนะครับ ซึ่งไม่ได้มีการจัดลำดับอะไรเป็นพิเศษนะครับ ว่าอันไหนเป็น 6 อันไหนเป็น 7 นะครับ ผมแค่คิดว่าการเล่าแบบนี้มันจะลื่นไหลกว่าแค่นั้นเองนะครับ การรับรู้ตำแหน่งข้อและการเคลื่อนไหวเนี่ยมีอีกชื่อว่าการรับรู้อากัปกิริยานะโดยมีชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า proprioception ครับ ซึ่งหมายถึงการที่เราสามารถรับรู้ได้ว่าข้อต่อต่างๆของร่างกายเรานั้นอยู่ในท่าไหน แขนตอนนี้งอไปมากแค่ไหน ขาเหยียดตรงอยู่อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งบางคนนะครับก็ อาจจะสงสัยว่าที่เราสัมผัสตำแหน่งของข้อต่อได้นั้นนะไม่ใช่เพราะผิวหนังหรือนะครับ ก็คือเรารู้ตัวเพราะเวลาที่แขนขาเราขยับไปเราก็รู้สึกว่ามันขยับผ่านทางผิวหนังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกทางผิวหนังเนี่ยก็อาจจะมีผลได้บ้างนะครับ แต่การรับรู้อากัปกิริยานั้นเป็นประสาทสัมผัสที่แยกออกมาต่างหากนะครับ ส่งมาจากตัวรับสัมผัสที่อยู่ในข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกายเราโดยตรงนะครับ ให้เราลองทดสอบแบบนี้ครับกำมือสองข้างนะครับ แล้วก็ชี้นิ้วชี้ออกมานะ จากนั้นเนี่ยนำมือสองข้างไปด้านหลังศีรษะ แล้วพยายามเลื่อนมือสองข้างเข้าหากัน ให้นิ้วชี้เนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยมาชนกันพอดี ทุกคนสามารถทำได้ครับ ถึงจะไม่ได้ตรงเป๊ะแต่อย่างน้อยก็ต้องเฉียวๆแน่นอนนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงทำได้ทั้งที่เรามองไม่เห็นนะ ก็เพราะเรารู้สึกได้ตลอดเวลานะครับ ว่ามือของเราเนี่ยอยู่ในท่าไหน และอยู่ในตำแหน่งไหน โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง การมองเห็นด้วยการรับรู้ทางตานะครับ คือเราไม่ต้องมองเห็นก็ได้นะครับ ซึ่งความสัมผัสเนี้ยก็คือเรียกว่าการรับรู้อากัปกิริยา ด้วยสัญญาณที่ออกมาจากข้อต่อของเราเองนะ ประสาทสัมผัสนี้นะครับสำคัญอย่างมากนะครับ เกี่ยวกับการทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่ต้องรับรู้ตำแหน่งของร่างกายนะครับ เช่นการเล่นกีฬาหรือการเต้นประกอบท่าทางต่างๆนะครับ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ได้ตลอดเวลาว่าแขนขานิ้วของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้มองส่วนนั้นอยู่ ประสาทสัมผัสอีกแบบนะครับก็คือการกำหนดรู้การทรงตัวนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า vestibular sense นะครับ ซึ่งเป็นประสาทสัมผัสที่ทำให้เราบอกได้ว่าตอนนี้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ หรือพูดให้เป๊ะๆก็คือศีรษะของเราเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวอย่างไรนะ ให้ลองนึกนะครับว่าเรานั่งหลับตาบนเก้าอี้ที่หมุนได้นะครับ แล้วก็มีคนอื่นหมุนเก้าอี้ให้นะครับ เราก็จะสามารถรู้สึกได้นะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังหมุนอยู่ทั้งที่เราเองเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอะไรนะครับ หรือเวลาที่เราดำน้ำอยู่นะครับถ้าเราหมุนตัวม้วนไปม้วนมานะครับเราก็จะรู้สึกได้ว่าเรากำลังบิดหมุนตัวไปทางไหน นี่ก็เพราะว่าในศีรษะของเราเนี่ยมีอวัยวะรับสัมผัสการทรงตัวอยู่นะครับ อวัยวะที่ว่าเนี่ยก็คือท่อครึ่งวงกลม3ท่อด้วยกันนะครับ เรียกชื่อตรงๆว่า semicircular canals โดยเรียงตัวกันใน3แกนนะครับเมื่อไหร่ที่ศีรษะของเราบิดหมุนไปเนี่ยเช่นนะครับสมมุติเรานั่งหลับตาบนเก้าอี้หมุนนะครับแล้วก็มีคนหมุนเก้าอี้นะครับ ของเหลวที่อยู่ในท่อที่วางอยู่ในแกนนอนเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวนะแล้วส่งเป็นกระแสประสาทไปยังสมอง ให้รู้ตัวได้นะครับว่าตัวเราหรือว่าเป๊ะๆก็คือศีรษะของเราเนี่ย กำลังหมุนอยู่เป็นต้น การกำหนดรู้การทรงตัวนั้นมีความสำคัญมากนะครับสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเรายืนตัวตรงอยู่หรือว่ายืนอยู่ในท่าไหนนะครับ เอาแค่การเดินเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับถ้าเราขาดกำหนดรู้การทรงตัวไปนะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับประสาทสัมผัสเนี่ยแค่จะเดินเฉยๆเนี่ยก็ยากแล้วนะครับ แต่เห็นว่าประสาทสัมผัส2อย่างที่ผมเล่ามาเนี่ยแตกต่างเป็นเอกเทศกับภาพรสกลิ่นเสียงและสัมผัส แล้วก็เป็นประสาทสัมผัสที่เรารับรู้ได้ไม่ชัดเจนนะครับอธิบายก็ยากกว่านะครับ คงเพราะด้วยเหตุนี้ละมั้งนะครับในแนวคิดแต่เดิมเนี่ยจึงไม่ได้รวม2อย่างนี้เข้าไปด้วยนะ แล้วที่ผมบอกว่ามีประสาทสัมผัสอย่างน้อย7อย่างเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ นั่นก็เพราะว่าการสัมผัสนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมีรายละเอียดแยกย่อยได้อีกเยอะนะครับ เช่นความรู้สึกเจ็บความรู้สึกถึงอุณหภูมิความรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนและอื่นๆนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ย เราก็มองสัมผัสย่อยแบบนี้รวมเป็นอย่างเดียวกัน แต่ถ้าใครจะมองว่ามีมากกว่าหนึ่งก็คงไม่ถือว่าผิดหรอกนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ครับขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ